อันนี้เยอะไปเนาะ เดี๋ยวตัดออกหน่อยนึง ให้มันเหลือ3เส้น ติดกาวก่อน แล้วก็ใส่รัดข้อเข้าไป ดูทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวจะติดกาวรัดข้อก่อน ให้มันติด แต่เนี้ยเราต้องเปิดดอกออกนะคะ เปิดออก โดนกาวไหมเอ่ย ส่วนอันนี้ เราจะเอาสีชมพูไว้แบบนี้ นี่นะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ต้องเอาสีชมพูไว้อย่างนี้ เพราะว่าเราจะเอาอันนี้ขึ้นไป เวลา ใช่ เวลานั้นมันก็จะได้มองเห็น นี่นะคะ ก็จะได้มองเห็น กาวแห้งอย่างแห้งแล้ว อันนี้ก็ผูก ผูกก่อนเดี๋ยวตกแต่งอีกที ตกแต่งที่ว่าก็ใช้กาวติด แต่เนี้ยเราจะเอาปมซ่อนไว้ข้างในนะคะ ก็เลยผูกแบบนี้ ติดกาว เสร็จแล้วนะ ผูกเสร็จแต่ขั้นตอนอื่นยังไม่เสร็จ เรามาจัดดอก ให้บานออก นี่เป็นขั้นตอนสุดท้าย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ข้างบนก็จัดเหมือนกัน เพราะว่าถักอย่างเดียวเรายังไม่ได้กางกลีบมันออก ครูก็ยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ดอกอันเนี้ย จะต้องถักบ่อยๆเหมือนกัน นี่นะคะ ทำให้มันดอกมันสลับกันแบบนี้ โอเค พอได้แล้วแหละ แต่เนี้ย สิ่งที่ครูจะไปปรับก็คือทำให้ก้านมันยาวอีก อะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นประมาณนั้น แต่นี้ก็พอไปวัดไปวาได้แล้ว คือพวงมันเล็กด้วยนะคะทุกคน พวงมันเล็กด้วย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ